ชายคนนั้นอาตมาก็อยากจะให้ชื่อว่าเมาเบียร์ คนมั่วธรรมนะ เขาก็ได้ทำการปิดบังซ่อนเร้นความที่ตนต้องคดีถึงกับ ศาลพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย ไปแล้วนะ แล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องของตนต้องคดี ศาลพิพากษา ประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาอย่างเป็นสาธารณะ ว่าคือบุคคลล้มละลายไปแล้วอย่างเนี้ย ก็ถือว่าเป็นการ ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นการกระทำของตน ไม่เปิดเผยให้ชัดเจน ถามว่าแบบนี้จะเป็นความซื่อตรงได้หรือไม่ก็แน่นอนว่า ไม่เป็นความซื่อตรงแล้วต่อประชาชนทั้งหลาย แล้วก็ยังไปทำการเปิดบัญชีรับบริจาคอย่างนี้ เรามาดูความหมายของคำว่าบุคคลผู้ล้มละลาย ที่ศาลพิพากษา ตัดสินประกาศในราชกิจจานุเบกษานั้นไปแล้วว่า หมายความว่าอย่างไร อาตมาก็ไม่มีความรู้ในข้อกฎหมายทั้งหลายนะ แต่ว่าก็ขอตีความตามความเข้าใจของตนเอง คำว่าบุคคลผู้ล้มละลายเนี่ย ก็หมายถึงบุคคลผู้เสียเครดิตความน่าเชื่อถือ ในสังคมประเทศไทยนี้ไปแล้ว แล้วก็ในสังคมโลกด้วย บุคคลที่เสียเครดิต หมดความเชื่อถือ ไม่ควรแก่การที่จะ เชื่อถือทำธุรกิจร่วมด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่ถูกศาลตัดสิน ให้เป็นบุคคลล้มละลาย เรียกว่าล้มละลายในชีวิตทางโลกไปแล้ว หนี้สินก็ท่วมหัวพลุงพลัง แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้หนี้สินของตัวเองได้หมดจนกระทั่งว่าต้องกลายเป็นบุคคลล้มละลายไปอย่างนี้ นี่คือความหมายของคำว่าบุคคลผู้ล้มละลาย ก็หมายถึงว่าคนที่เสียเครดิตในทางโลก ล้มละลายในชีวิตในทางโลกทรัพย์สินเงินทอง ก็ไม่เหลืออยู่แล้ว แล้วก็ยังมีหนี้สินพลุงพลังมา ไม่สามารถที่จะใช้ได้ ให้หมด ก็ต้อง ศาลพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย ถือว่าร้ายแรงนะ บุคคลล้มละลายก็คือบุคคลผู้ต้องอันตรายิกธรรม ถ้าเรียกให้สอดคล้องกันก็คือ บุคคลผู้ล้มละลาย ต้องอันตรายิกธรรม มาใน วินัยบัญญัติของทาง ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ย คำว่าบุคคลผู้ต้องอันตรายิกธรรมก็มีความหมายเช่นเดียวกันกับบุคคลล้มละลายในทางโลก เป็นบุคคลที่อันตรายจะมาสร้างความเสียหายให้แก่พุทธศาสนา บุคคลผู้ล้มละลายต้องอันตรายิกธรรมเช่นนี้เนี่ย จะควรมาอยู่ในพุทธศาสนา ที่เขาหมดชื่อเสียง เสียเครดิตในทางโลกไปหมดแล้วอย่างนี้ จะควรแก่การ กราบไหว้ของประชาชนทั้งหลายหรือเปล่า เมื่อวานนี้อาตมาภาพได้พูดกันกับคุณแม็กซ์สุภสิทธิ์ถึงเรื่องของบุคคลล้มละลาย นั่นก็คือบุคคลที่ต้องอันตรายิกธรรมแล้วก็ตีความหมายออกมาดังที่ว่ามานี้ พูดไปถึงว่าการที่ กระบุตรจะเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนานี้ ลำดับแรกเลยจะต้องไปท่องขานนาค ซึ่งเป็นอักขระพยัญชนะภาษาบาลีโดยเฉพาะ สำหรับคุณแม็กซ์สุภสิทธิ์เนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะว่า แม็กจะท่องอักขระพยัญชนะภาษาบาลีเนี่ยตาเหลือกเลย เพราะเป็นภาษาที่ไม่คุ้นเคยแก่ตนมาก่อน ใช้เวลาค่อนข้างจะนานมากกว่าที่จะท่องอักขระพยัญชนะภาษาบาลีเพื่อที่จะไปท่องขานนาค ไปซ้อมนาคกับพระที่ซ้อมขานนาคนั้นก็ต้องหลายครั้งหลายครา แม้ว่าแม็กจะ กำหนดจำ ท่องได้คล่องปากขึ้นใจในท่องขานนาคเหล่านั้นไปทำการซักซ้อมกับพระที่ซ้อมขานนาคอยู่หลายครั้งแล้วไปบวชอยู่ในพระอุโบสถ เกิดในเวลานั้นแม็กเกิดตะกุกตะกัก ด้วยความประมาท ท่องขานนาค ต่อหน้าอุปัชฌาย์คือเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์หรือเจ้าว่าพระชนะสงครามของพระอาจารย์นี่ไม่ได้นะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เนี่ยไม่บวชให้แม็กนะ ต้องให้ออกจากพระอุโบสถเลยถ้าท่องขานนาคไม่ได้นะ ทำไมจึงต้องทำความเพียรถึงเพียงนั้น กว่าที่จะสำเร็จเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาได้นะ ก็เพราะว่า พระภิกษุ เป็นรุมเพศ เป็นเพศที่อุดม ที่เมื่อบวชเป็นพระภิกษุแล้ว พ่อกับแม่ก็ยังต้องกราบไหว้ภิกษุแม็ก แม้แต่พระเจ้าจักรพรรดิก็ยังต้อง นมัสการพระภิกษุที่บวชภายในวันนั้น ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ดังนั้น การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งจะขึ้นมาเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ควรที่จะให้คนกราบไหว้ได้แม้กระทั่งพ่อกับแม่เนี่ย ก็จะต้องเป็นคนที่ไม่เสียเครดิตไม่เสียความน่านับถือไม่ใช่บุคคลล้มละลาย ดังนั้นบุคคลผู้ล้มละลายเนี่ย จึงไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่ไม่ควรแก่การกราบไหว้ของประชาชนคนทั้งหลาย นี่คือนัยสำคัญเลย แล้วก็ถือว่าเป็นการต้องอันตรายกธรรมข้อหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่มีหนี้พลุงพลังติดตามมาจนกระทั่งศาลพิพากษาประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาว่าเป็นบุคคลผู้ล้มละลายไปแล้ว และการล้มละลายของชายคนนั้นก็ปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้จนกระทั่งถึงวันนี้ถึงจะมายอมรับ เมื่ออาตมาภาพได้ไปเขียนบทความ แล้วก็สงวนเขาเอาไว้ไม่ระบุแม้แต่เลขรหัส ผู้ต้องคดีดำคดีแดง ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยนาม แม้กระทั่งบ้านที่อยู่อาศัย เขียนด้วยเจตนาที่จะเชื่อมโยงเข้ามาสู่กฎหมายทางด้านพุทธศาสนาเรียกว่าพระวินัยบัญญัติ แปลว่าเขาก็เดือดร้อนใหญ่เลย แล้วก็มาโจมตีอาตมาด่าว่าต่างๆนานา ด้วยความโกรธคิดแค้น สุดท้ายก็จะมาขอขมาคราวนี้หลังจากที่ ไปโจมตีอาตมาภาพต่างๆนานา ว่าไปเปิดเผยคดีของกูได้อย่างไรถ้าเป็นทนายไปเปิดเผยคดีของกูกูก็จะไม่ว่าอะไรหรอกนี่เป็นพระมาสารแนเปิด คดีความของกูล้มอะไรได้อย่างไรก็แสดงว่ายอมรับแล้ว ในขณะที่ในการก่อนก็บอกว่าทำอะไรกูไม่ได้หรอก ในกรณีที่มีชื่อออกมาอย่างนี้ในราชกิจจานุเบกษา ตอนนี้ก็ยอมรับได้เรียบร้อยแล้วว่าตนนั้นเป็นบุคคลล้มละลายจริงๆทีนี้อาตมาภาพก็จะให้ ได้ฟังที่เขาหลังจากที่มา กล่าวโจมตีด่าว่าอาตมา อย่างเสียหายด้วยนะ ในคลิปหนึ่งและอาตมาก็ เป็นการมาขอขมาแต่ขอขมาทางไลน์ อันนี้ก็เปิดเผยกันให้ชัดเลยดีกว่านะว่าคือใครก็ทราบกันอยู่แล้ว เมาเบียร์คนมั่วทำนะ ความยาวเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นเอง ฟังจะได้รู้ว่าเขาสารภาพผิดจริงหรือเปล่า เขามีความบริสุทธิ์ใจที่จะทำการขอขมาอาตมาภาพนี้จริงหรือเปล่า ให้ฟังดังต่อไปนี้เลย
พระอาจารย์สมทบ ท่านเมตตาโทรหาอาจารย์ตอนเช้า ท่านตกท่านเป็นห่วงเรื่องคดีล้มละลาย ได้ข่าวแล้ว ก็คุยกับอาจารย์ว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พระอาจารย์ฟังหน่อย อาจารย์ก็เล่าให้ท่านฟังว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นอะไรละเอียดยังไงท่านก็บอกอ๋อเข้าใจละ แล้วท่านก็พูดก็คุยกันอยู่นาน ก็คุยกันถึงเรื่อง พระ พระมหาอุเทน ก็คุยกันอยู่ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ฟังท่านนะแล้วอาจารย์ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้แหละ อาจารย์คงจะยุติการพูดถึงเรื่อง เรื่องท่านแล้วเมื่อวานก็พูดทิ้งท้ายไปแล้ววันนี้ก็จะไม่พูดแล้ว ก็จะไม่พูดแล้วก็จะพอ และเดี๋ยวก็จะกราบขอขมาท่านด้วย แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้อาฆาตพยาบาทไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแค่ต้องการตำหนิท่าน ว่าอย่าทำแบบนี้เลยแต่ในเมื่อท่านจะฟังหรือไม่ฟังเป็นเรื่องของท่านอาจารย์จะไม่พูดถึงท่านอีก ยกเว้นมีข่าวมาถามแต่ถามอาจารย์ก็จะตอบตามธรรมจะไม่ได้ตำหนิติติงอะไร ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะขอเข้ามาผ่านไลฟ์สดนี่แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านไม่อนุญาตให้อาจารย์ ไม่อนุญาตให้อาจารย์เนี่ยไปเจอ อาจารย์ก็เดี๋ยวจะขอขออนุญาตกราบหน้าไลฟ์สดนี่แหละฝากถึงท่านตัดคลิปไป เพราะพระอาจารย์สมภพท่านพูดว่าเมตตาท่านเถอะ อย่าไปพูดให้ท่านเนี่ยเกิดความเกิดโกรธเดือดเนื้อร้อนใจอีกเลย อย่าให้ท่านโกรธเกิดความเกิดแค้นโกรธแค้นอีกเลย ปล่อยท่านไปเถอะเพราะอย่างในที่สุดแล้วท่านก็ห่มผ้าแห่ง ธงชัยแห่งพระอรหันต์อยู่ในปัจจุบัน เป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์อยู่ในปัจจุบัน ยังไงที่สุดแล้วมันก็ยังเป็นอย่างนี้ ท่านก็เลยพูดว่าเออปล่อยไปเถอะ สงสารท่านเถอะเมตตาท่านเถอะ อาจารย์เลยตัดสินใจว่าโอเคได้ในเมื่อพระอาจารย์ขอ เราจะ ละไว้ ทำตามท่านท่านอุตส่าห์ชี้โทษแก่เราแล้วเราก็ควรจะทำตามที่ท่านแนะนำ
จบแล้วนะ สงสารท่านเถอะเมตตาท่านเถอะ เจ้าคนเมาเบียร์คนมั่วทำเอ้ย พระมหาอุเทนเป็นคนที่น่าสงสารเป็นคนที่น่าเมตตาถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ ถึงพูดได้ถึงขนาดนี้อย่าพูดอะไรทำให้ท่านต้องโกรธแค้นเดือดร้อนใจอีกเลย โอ้ยไม่ไหว คำพูดแบบนี้ใช้ไม่ได้เลย ก็ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อสมทบเนี่ยท่านพูดจริงหรือเปล่า หรือว่า เจ้าคนเมาเบียร์ คนมั่วทำเนี่ย พูดไปเอาเองนะ ทีนี้หลังจากที่อาตมาได้ฟัง ข้อความที่ เจ้าคนเมาเบียร์มั่วทำเนี่ย พูดออกมาแล้วก็ส่ง ข้อความไปถึงอุบาสิกาท่านหนึ่งแล้วก็เล่าให้ฟังนะว่า เบียร์มันแถหน้าดู พูดจนพระอาจารย์เสียหายเลยเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ขมาทางนี้ไม่มีวันพ้นโทษ เขาพูดมาทั้งหมดโทษยิ่งหนักกว่าเดิมซะอีก อุบาสิกาท่านนั้นก็เขียนบอกมาว่าเขาไม่ได้ขอขมาจริงหรอกเจ้าค่ะเขาแดกดันพระอาจารย์มากกว่า เราบอกใช่ใช่โยม เขาแดกดันจริงๆโยมพูดถูก แล้วอุบาสิกาก็พูดมาอีกว่า เขาแดกดันว่าพระอาจารย์โกรธเคือง เขามีเมตตาจะไม่สร้างความโกรธเคืองให้พระอาจารย์อีก ไม่ได้สำนึกจริงเจ้าค่ะ พระอาจารย์เขามาขอขมาพระอาจารย์นิ่งเฉยเลยนะ ให้เขาเป็นอากาศธาตุไปนับแต่บัดนี้ เป็นจริงทุกประการตามที่อุบาสิกาท่านนี้พูดออกมา ว่าถ้าได้จริงแล้วเบียร์ คนมั่วทำเนี่ยไม่ได้มีความสำนึกผิดแต่อย่างไรไม่ได้มีความจริงใจ และตรงข้ามก็ยังมาพูดกระแทกแดกดัน แล้วไปอ้างหลวงพ่อสมทบ ว่า อย่าไปพูดอะไรให้ท่านเดือดร้อนใจให้ท่านโกรธแค้นเคือง เมตตาท่านเถอะสงสารท่านเถอะปล่อยท่านไปเถอะ โอ้โห อาตมาก็รับไม่ได้นะคำพูดแบบเนี้ย จึงเขียนเป็นข้อความในเบื้องต้นนั้นที่ว่า คุก น่าจะดัดคนคดโค้ง ให้ตรงได้ ขอขมาโทษทางออนไลน์ แทนที่จะพ้นโทษกลับต้องโทษหนักมากยิ่งกว่าเดิม ใช่หรือไม่ อาตมาว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่อาตมาพูดมาทั้งหมดเนี่ย อันนี้เขาไม่ได้แสดงความจริงใจอะไรเป็นการพูดแก้เก้อโดยอ้างหลวงพ่อสมทบมาพูดมากกว่า ถ้าเขามีความจริงใจสารภาพผิดจริงๆที่ไปกล่าวโจมตีอาตมาภาพมาก่อนนั้น มากมายหลายอย่างเนี่ย ก็ควรที่จะ กราบขอขมาด้วยความจริงใจ ต้องขอความเมตตาของพระอาจารย์ด้วยครับผมสำนึกผิดแล้ว ผมจะไม่ทำอย่างนี้อีก ผมจะถือธูปเทียนแพไปกราบขอขมาพระอาจารย์ถึงที่ได้ไหมครับ ขอพระอาจารย์ได้เมตตาผมด้วย ถ้าพูดมาอย่างอ่อนโยนแสดงความจริงใจอย่างแท้จริงเนี่ย ทำไมพระอย่างอาตมาพระโมเทนเนี่ย ที่มีความเมตตาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วสำหรับพระ เราไม่ได้เป็นคน จงรักจงเกลียดเราไม่ใช่เป็นคนใจไม้สารกรรมขาดความเมตตากรุณาแต่อย่างไรเลย แต่เขาไม่ได้แสดงออกมาอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นความบริสุทธิ์ใจเป็นความจริงใจสำนึกผิด สำนึกโทษแห่งความผิดนั้นจริงๆแล้วก็ชี้แจงมาก่อนนั้นแล้วว่า อาตมาเนี่ย ไม่ได้ห้ามไม่ให้เขามาพบแต่ว่าต้องตั้งเงื่อนไขบางอย่างเป็นการพบกันครึ่งทาง ถ้าเขามีความเพียรขนขวายที่จะมาพบอาตมาจริงก็ควรที่จะไปเข้าคอร์สวิปัสสนาเสียก่อน ทำไมคุณไม่ฉลาดสักหน่อยแล้วว่าพระอาจารย์ครับ ผมขอไปเข้าคอร์สไม่ครบได้ไหมครับเพราะผมมีภาระต้องทำอยู่ในขณะเวลานี้ ขอไปเข้าสัก สองสาม วันหรือ สี่ห้า วันได้ไหมครับในจำนวนเจ็ดคืนแปดวันนั้น ทำไมอาตมาจะไม่อนุญาตนะ ถ้าเขาพูดมาอย่างนี้ ไปเข้าสามวันก็ได้เหมือนคุณแม็กซ์สุภสิทธิ์กับพัสรามาปฏิบัติธรรมแม้วันเดียวในช่วงบ่ายอาตมาก็อนุญาตยินดีเปิดกุฏิให้เขามาปฏิบัติ